ต่อไปเป็นเรื่องราวดีๆในวงการฟุตบอลบ้างซึ่งล่าสุดแล้ว King Power เป็นการสร้างสนามใหม่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลในต่างจังหวัดนะครับซึ่งล่าสุดแล้วกลุ่มบริษัท King Power ได้ทำพิธีส่งมอบสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาตรฐานสากลแห่งแรกขึ้นในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งดำเนินการจัดสร้างขึ้นภายในพื้นที่ของโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งผู้ที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาจะได้สัมผัสกับฟุตบอลสนามฟุตบอลที่ดีนะครับโดยมีทางด้านของคุณไอรัตน์มาเปิดตัวเองด้วยนะครับซึ่งในงานนั้นได้รับเกียรติจากนายชำนาญชื่นตาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดอายวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท คิงพาวเวอร์ นายแสงสินวิไลลักษณ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมครับโดยโครงการ King Power Thai Power พลังคนไทยนะมีเป้าหมายสร้างสนามฟุตบอลให้กับโรงเรียนและชุมชนทั่วประเทศไทยให้ครบ100 สนามภายในปี 2565 ซึ่งตอนนี้สร้างไปแล้ว 60 สนามทั่วประเทศนะครับเป็นข่าวดีของคนร้อยเอ็ดที่จะได้เล่นฟุตบอลบนสนามหญ้าเทียมที่มีมาตรฐานสากลครับ
และคณะผู้บริหาร